สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ เราจะพาทุกท่านเดินทางไปวัดผาตากเสื้อ ถ้าพร้อมแล้วก็ซ้อนท้ายมากับเราได้เลยครับ เช้านี้อากาศกำลังดี อุณหภูมิประมาณ 20 องศาเห็นจะได้นะครับ เลยอยากเอาหน้าปะทะลมเย็นๆ ขอไม่ใส่ผ้าบัฟก่อนแล้วกันครับ ถนนหมายเลข 211 สายสังคมศรีเชียงใหม่ หรือถ้าหากขี่ย้อนกลับไปก็จะเป็นสังคมเชียงคาน เป็นถนนที่ติดริมแม่น้ำโขงเกือบตลอดทั้งสายนะครับ
Wow.
ซึ่งอำเภอสังคมก็จะเป็นอำเภอเล็กๆที่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวายมากนัก แนะนำมาพักผ่อนที่นี่ได้ครับ วิวข้างทางตอนเช้าสวยมากๆเลยครับ บางช่วงก็จะมีต้นกล้วยขึ้นเต็มสองข้างทาง ไม่แน่ใจว่ามีคนเอามาปลูกไว้หรือเปล่า ออกจากตัวอำเภอสังคมใช้เวลาประมาณ 20 นาที เราก็ถึงทางเลี้ยวเข้าวัดผาตากเสื้อแล้วนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องขับขึ้นไปบนเขาอีกประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งถนนวัดผาตากเสื้อก็สวยไม่แพ้ถนนริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ ได้มองวิวสองข้างทางกับถนนโล่งๆ เป็นสิ่งที่นักขับขี่อย่างเราชอบมากๆเลยครับ ก็คงจะเป็นอีกเหตุผลที่เราตัดสินใจขึ้นมาวัดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ ถ้ามาสายกว่านี้รถน่าจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้นะ ขอบคุณครับ ถึงวัดแล้วเราก็หาที่จอดกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็อยากให้สอบถามคนแถวนั้นก่อนนะครับ ว่าตรงไหนจอดได้บ้าง หรือว่าตรงไหนห้ามจอด เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ยากใส่ยาก
จุดแรกเราก็มาสักการะพระพุทธรูปตรงด้านหน้าก่อนนะครับ
บนโบสถ์นี่ก็คือขึ้นไปกราบไหว้ปกติแต่ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียน เราจะขึ้นไปไหว้ ตรงนั้นไหว้ไม่ต้องจุดเหรอคะพี่แต่ตรงนี้จุดได้
เขาไหว้ตรงนี้ที่เดียวเหรอ
มันจะมีสองจุด บนโบสถ์นี่ก็คือไหว้ปกติไม่ต้องอะไรขึ้นไป
ครับ
ก็ขึ้นไปได้แต่ในเราไหว้ตรงนี้ก่อน
ดอกไม้ธูปเทียนสำหรับสักการะ เราก็สามารถบูชาตามกำลังศรัทธา
ไม่รถ
ได้จากจุดที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ
หยิบเอาเลยเด้อ ค่อยๆลินลงตรงล่างตะเกียงเลยลูก ทางตรงข้าม หยิบไปแล้วแม่ก็ขวดเปล่า อ๋อเราเอาไปเติมนั่นเหรอ
เดี๋ยวเราพาเดินไปจุดชมวิวสกายวอล์กวัดผาตากเสื้อกันครับ
ครับ
สกายวอล์กแห่งนี้เป็นที่แรกในไทยเลยนะครับ
ฮะ
เป็นทางเดินกระจก
ลืมถอดมั้ง
รูปเกือกม้า
ไม่เป็นไร
ที่ยื่นออกไปตรงหน้าผานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
จะเวลาถ่ายออกรูปออกมามันจะได้แจ่มๆใส่
ก็อยากจะแนะนำทุกท่านที่จะมาชมสกายวอล์กนะครับ ถ้าสะดวกก็อยากให้ขึ้นมากันแต่เช้า คนไม่เยอะดีครับ วัดผาตากเสื้อเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เป็นวัดที่มีจุดชมวิวสวยงามอีกแห่งหนึ่งในบ้านเราเลยนะครับ สามารถมองเห็นตัวอำเภอสังคม
ใช่อยู่
และก็มองเห็นวิวฝั่งประเทศลาวนะครับ ซึ่งก็มีแค่แม่น้ำโขง กั้นเขตแดนระหว่างสองประเทศ และจุดนี้ก็เป็นช่วงของแม่น้ำโขงแยกออกเป็นสองสายนะครับ แล้วมาบรรจบกันให้เรามองเห็นวิวตรงนี้พอดีเลยครับ มีโอกาสก็ลองมาชมด้วยตนเองนะครับ วิวสวยกว่าที่เห็นอยู่ในคลิปแน่นอน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นวิวด้านข้างสกายวอล์กนะครับ
คุณก็มาถ่ายกับป้านี่สิ
ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ข้างๆกับสกายวอล์กก็จะเป็นหอระฆัง ที่เราสามารถเดินขึ้นมาชมวิวได้อีกจุดหนึ่งครับ ถ้ามาในช่วงอุณหภูมิลดต่ำมากๆ ก็จะมีทะเลหมอกลอยเหนือแม่น้ำโขงให้ชมด้วยนะครับ จุดต่อไป เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปบนโบสถ์ด้านบนนะครับ
นับบันไดไปซื้อหนู
มองลงไปด้านล่างโล่งเลยนะครับ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เดินขึ้นบันไดพญานาค แต่ก็ไม่สูงชันมากเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ
สะดุดบันไดนิดหน่อยนะครับ แต่ฟังจากเสียงแล้วไม่ต้องถามถึงความเจ็บนะครับ โบสถ์ด้านบนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง หากมาที่นี่ก็ต้องได้ขึ้นมากราบสักการะนะครับ แสงแดดอ่อนๆกับอากาศเย็นๆ และบรรยากาศที่สงบเงียบ น่าจะชวนกันมาปฏิบัติธรรมนะครับ ด้านข้างของโบสถ์ก็จะมีทางเชื่อมเดินลงมายังศาลาอีกหลัง เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ เหมือนได้ยินเสียงเสี่ยงเซียมซีอยู่ด้านในนะครับ ภายในศาลาก็จะมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะครับ มีลักษณะบรรทม ตะแคงเบื้องขวา หลับพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย หรือถ้าเรียกโดยทั่วไปก็คือพระนอน หรือว่าพระปางสายญาตินั่นเองครับ เป็นพระพุทธรูปสำหรับคนเกิดวันอังคารด้วยนะครับ
เราไปเอาใบที่ไหนครับนี่บะหมี่อ๋อ นี่มาขอโชคเอาเลข
เราก็ขอสักหน่อยละกันครับ เสี่ยงเซียมซี แต่ก็ดูได้เฉพาะตัวเลขนะครับ เหมือนหาใบทำนายไม่เจอ ไม่รู้ว่าวางไว้อยู่ตรงไหน
อีกด้านแม่อีกด้านอันนี้
พอเดินลงมาจากศาลา ก็จะมีจุดชมวิวติดริมหน้าผา เป็นอีกจุดถ่ายรูปที่เห็นวิวแม่น้ำโขงได้ชัดเจนนะครับ หากมีโอกาส ก็อยากจะให้ทุกท่านได้มาเที่ยววัดผาตากเสื้อกันเยอะๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ